5 4 3 2 1 สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับเซิร์ฟ FIX-Minecraft ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการล็อกอินสำหรับ การเข้า สมัคร ID ครั้งแรกครับ วิธีคือพอกดเข้าเกมครับ มันจะให้ ตั้งรหัสผ่านครับรีพิมพ์ว่า register ครับ register เว้นวรรคครับ ตามด้วยสมมติรหัส 123 ก็พิมพ์123 และเว้นวรรคยืนยันรหัสอีกทีครับ 123ครับ แล้วกด enter เข้าไปครับ พอเข้าเกมครั้งต่อมา มันจะให้พิมพ์ว่า login ครับ ตามด้วย password เมื่อกี้ password 123 แล้วก็พิมพ์ 123 ไป แล้วก็ลองกด enter ดู โอเคครับ ก็วิธีทำก็มีแค่นี้ครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เว็บไว้ข้างล่างครับ ใครสนใจอยากเล่นก็เล่นได้ครับ ขอบคุณครับ